สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกๆท่านค่ะ มาชมทาวน์โฮมสวยๆอีกหนึ่งหลังนะคะ ใจกลางเมืองอุบลนะคะ แต่ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามทางช่องนี้ให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับบ้าน ทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ มีทั้งหมด2หลังนะคะสำหรับ บ้านโครงการนี้นะคะ จะตกแต่งสไตล์มินิมอลทั้งหลังเลยนะคะ เป็นบ้าน2ชั้นนะคะ มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ทั้งหมด 60 ตารางวาค่ะ เนื้อที่ใช้สอยจะอยู่ที่ 160 ตารางเมตรนะคะ ในส่วนนี้นะคะจะมีห้องน้ำชั้นล่างให้1ห้อง แล้วก็จะมีห้องเก็บของ ใต้บันไดให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องครัวนะคะ ในส่วนของห้องครัวเจ้าของ บิวอินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของก็คือไม่ ต้องมาปรับเปลี่ยนตกแต่งตรงไหนเลยนะคะ ครัวสามารถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของครัวนะคะ ค่ะถัดมาก็จะเป็นชั้น2นะคะ ในส่วนของชั้น2ก็จะมี 2 ห้องนอนนะคะ ในส่วนของห้องนอนก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้เสร็จสรรพเลยนะคะสำหรับทาวน์โฮม หลังนี้นะคะ แถมแอร์ให้ทั้งหมด 4 ตัวเลยนะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เห็นเลยนะคะ ก็คือสามารถขนของเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ ในส่วนของห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ สำหรับพิกัด บ้านหลังนี้นะคะ ทาวน์โฮมหลังนี้จะอยู่ที่ซอยชยางกูร 40 นะคะ ใจกลางเมืองอุบลเลยนะคะ นี่นะคะเฟอร์นิเจอร์นี้ก็คือแถมให้หมดครบครันเลยนะคะ พร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นห้องที่2นะคะ ในส่วนของห้องที่2 ลูกค้าสามารถ นำเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ขึ้นมาไว้ชั้นบนได้นะคะ นี่นะคะจะเป็นห้องที่2นะคะ ขนาดของห้องจะอยู่ที่ 4x5 ค่ะ ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ 3.19 ล้านบาทนะคะ นี่นะคะจะเป็นพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้าชมโครงการนะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างที่ให้ไว้นี้เลยนะคะ หรือจะ inbox เข้ามาในช่องได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีทรัพย์สวยๆนะคะ ก็จะนำมาฝากทุกๆท่าน ได้ชมกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ